สวัสดีครับผมพบกับพี่รัตน์พฤกษาอินดี้นะครับ วันนี้นะครับพี่รัตน์นะคะจะพาทุกคนนะครับ มา roomTour ห้องนอนนะครับนี่ของพี่นะครับที่พี่เพิ่งจัดเสร็จสดๆใหม่ๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าพี่ได้รีวิวนะครับ การรีโนเวทบ้านนะครับรีโนเวทห้องนอนขนาดเล็กนะครับ แต่ละคลิปแต่ละคลิปไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับ ห้องของพี่นะครับ ที่ตั้งใจจะทำเป็นทั้งห้องนอน และด้านล่างทำเป็นสตูดิโอนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าภายในมีอะไรบ้าง เริ่มจากข้างหน้าห้องก่อนดีกว่านะครับนี่ ก่อนจะเข้าห้องพี่นะครับ จะมีจุดนี้นะครับ พี่ซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาครับนี่ เป็น ไฟขนาดเท่านี้นะครับ ข้างในก็สามารถใช้งานง่ายอยู่นี่ ก่อนเข้าบ้านเราก็ประหยัดไฟได้นะครับ โดยข้างบนนี้เขาสามารถ ตากแดดนะครับ แล้วก็เอาเข้ามาในที่ร่มก็สามารถ กดนี่หรี่ไฟก็ได้นะครับ ไฟแจ่มนะครับ ไฟกระพริบก็ได้นะครับ กดอีกทีหนึ่ง กระพริบช้าแล้วก็ดับนะครับ โอเคครับผม ไปเริ่มเลยครับ ว้าว นี่ครับผมเสร็จสมบูรณ์นะครับ เป็นห้องขนาดเล็กนะครับ ขนาด ของห้องนะครับ สองจุดแปด ตารางเมตรนะครับ คูณ สองจุดแปด ยังไม่สามตารางเมตรเลยนะครับ นี่เข้ามา ด้านหน้านะครับ ก็จะพบกับทางนี้เลยนะครับโซนนี้ ข้างหน้าที่เราเห็นก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าพี่เลือกขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนสูงจะสูงที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซน อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางของนะครับ ขนาดเล็กเหมือนกัน ก่อนหน้านี้จะอยู่ข้างล่างนะครับ พี่ก็ให้ช่างเขา ดีดแล้วก็ติดตั้งไว้ด้านบนนะครับ วันนี้นะครับ พี่รัฐได้ทำการ ต่อสายปลั๊กเพิ่มนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีแค่ตรงนี้นะครับ เปิดปิด อันนี้สายมือสุดนะครับ เข้าห้องมาก็จะพบกับ ชั้นวางพลูด่างนะครับ เราจะสามารถวางพลูด่างหรือวางต้นไม้ก็ได้นะครับ เพิ่มออกซิเจนในบ้านนะครับผม มารีวิวโซนนี้ก่อนนะครับผม โซนนี้จะเป็นโซนที่แบบพี่ชอบมากนะครับ เขาจะมีอุปกรณ์คู่ใจของพี่นะครับสำหรับการไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์ขายของ Facebook ก็ได้นะครับ ตุ๊กตาตั้งโชว์นี่จะเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ อันนี้พี่นกซื้อให้นะครับวันเกิดเป็นรูป น้องกบนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของขวัญวันเกิดแม่นะครับ พี่ทีมงานซื้อให้แม่นะครับ ส่วนชั้นที่สองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเลนส์กล้องนะครับสำหรับ ใส่เลนส์มือถือนะครับ ให้กล้องของเขานะครับกว้างมากขึ้นนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้จะเป็นรีโมทนะครับ สำหรับ แต่งไฟนะครับ จะมีไฟสีๆนะครับสำหรับแต่งไฟ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้อง อันนี้ก็เคยรีวิวเลยนะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ นี่ เอ็น เอ็นดูอะไรทุกอย่างนะครับพี่ก็อ่านไม่ออกนะครับ ใช้ดีนะครับผมสำหรับเราถ่ายเริ่มต้นจากกับถ่ายรีวิวอาหารโต๊ะอาหารอะไรเงี้ยครับ ก็วางสามารถวางได้ วัสดุแข็งแรงทนทานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้เซลฟี่นะครับ สามารถยืดหดขยายได้นะครับ อันนี้ซื้อมามือสองนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาท ข้างในสุดนี่จะเป็นในนี่นะครับผม sound card นะครับ ขนาดเล็กนะครับ พกพาสะดวกสำหรับเราไลฟ์สด Facebook ขายของหรือว่าจะทำ YouTube อะไรก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปมันก็จะทำให้เพิ่มลูกเล่นนะครับ มี sound effect มีอะไรอย่างนี้เยอะแยะ ทำให้เสียงที่เราพูดนะครับ คมชัดมากขึ้น นี่ชั้นวางด้านบนสุดนะครับ ก็จะมีหนังสือสวดมนต์นะครับ แล้วก็รูปถ่ายพี่ชายแล้วก็แม่พี่นะครับ ของอาจุกจิกนะครับ บริเวณตรงนี้พี่พยายามทำให้โล่งนะครับผมสำหรับวางมือถือเวลาเราจะนอนแล้วอยากจะนอนก็เอามือถือวางไว้ได้ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า พี่ถามว่าตู้เสื้อผ้าที่พี่เยอะๆก่อนหน้านี้ที่รกมากนะครับ ไว้ไหนก็เก็บไว้ในนี้หมดเลยนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นหมอนที่ได้ได้มาจากฟรีที่เขาซื้อเตียงนี้เขาแถมให้นะครับ ตู้เสื้อผ้านี้จุอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกชั้นกางเกงในนะครับ นี่ก็จะเป็นผ้าขนหนูนะครับ ชั้นสุดท้ายนี่ยังโล่งอยู่เดี๋ยวค่อยคิดว่าจะใส่อะไรนะครับ แต่ก็เต็มนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไฟที่ต่อเพิ่มมานะครับ ข้างในจะต่อลำบากก็จะต่อเสียบปลั๊กไว้สำหรับใช้งานโคมไฟด้านบนนะครับถาวรไปเลย นี่ ส่วนด้านหน้าของเราก็ติดตั้งพัดลมนะครับระบายอากาศ เปิดสายนะครับ เพิ่มกับแอร์ จะทำให้ห้องเย็นสบายนะครับ วิธีประหยัดค่าไฟได้ดีที่สุดช่วงนี้นะครับผมนี่ พี่จะเปิดแอร์ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ แล้วก็ใช้พัดลมช่วยนะครับ เปิดเบอร์หนึ่ง จะทำให้ห้องนี้นะครับ เย็นสบาย อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เหนียวตัวนะครับ แล้วก็ไม่หนาวมากเกินไป บริเวณด้านล่างนี้ก็เป็นพรมนะครับ สั่งจาก Shopee Lazada ได้เลยนะครับ ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ใช้ดีนะครับ ขนนุ่ม แม่พี่ชอบมากนะครับ ชอบมานั่งเล่นตรงนี้ครับ เพราะว่ามันนุ่ม ส่วนอันนี้ก็เป็นโซฟานะครับผม พี่ที่ทำงานให้มานะครับ เราก็หาผ้านะครับ มาปูทับ สามารถ นี่นะครับ นั่งแล้วก็ถ่ายงานได้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเวลาพี่จะถ่ายงานจริงๆ พี่จะเปิดไฟเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะสว่างขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะใช้ไฟข้างหน้า เดี๋ยวคราวหน้าจะมารีวิวนะครับ ไฟข้างหน้าตัวนี้นะครับสำหรับการไลฟ์สดรีวิวสินค้าต่างๆนะครับ แล้วถ้าง่วงนอนพี่ก็นอนตรงนี้แหละครับผม นอนได้นะครับ เย็นสบาย อันนี้ก็จะมีผ้าปิดตานะครับ บางทีเรานอนไม่หลับก็สามารถช่วยได้ ไอเดียการแต่งบ้านต่างๆนะครับ พี่ก็จะเลือกพวกนี้ครับ พวกอีเกียอะไรพวกนี้ครับ ก็ดูๆไปนะครับ ก็หาของแต่งบ้านมา นี่จะเป็น ที่วางมือถือนะครับ ทำจากเหล็กทั้งอันเลยนะครับผมอันนี้ก็จากร้าน สยามดีเฟอร์นิเจอร์นะครับเขาก็แถมมาให้นะครับสำหรับตอนซื้อเตียงมานะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบขี้ร้อนแล้วแบบ ขี้เกียจเสียบปลั๊กพัดลมเอาแบบกระทัดรัดง่ายๆก็สามารถซื้อยี่ห้อนี้ได้นะครับ อันนี้พี่ไปอินเด็กมานะครับพี่ซื้อมาในราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับลดราคาอยู่ ใช้งานง่ายนะครับนี่เปิดไฟได้นะครับผม เปิดไฟหรี่เปิดอะไรได้หมดนี่อีกปุ่มนึงก็จะเป็นพัดลมนี่ นี่ลมแรงนะครับ นี่ แรงมากแรงมากสุดครับผมนี่ประมาณนี้ครับ โอเคครับวันนี้ก็มีติดไว้ เผื่อวันไหนไฟดับเราก็มีพัดลมสำรองแล้วก็ไฟนะ อ่า จากนั้นเดี๋ยวเราจะมารีวิวนี่ครับจุดไคลแม็กซ์ของเราก็คือเตียง ยกสูงอันนี้นะครับจากสยามดีเฟอร์นิเจอร์นะครับผมถ้าพี่น้องท่านไหนมาเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมและอยากสนใจ อยากจะสั่งก็ บอกว่ารู้จักกับพี่รัตน์นะครับทางสยามดีเฟอร์นิเจอร์เขาก็จะมีส่วนลดพิเศษมอบให้นะครับ ถ้าเป็นเตียงยกสูงขนาดนี้นะครับไม่มีบันไดนี้แต่จะเป็นบันไดข้างปกติก็น่าจะเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทนะครับมันมีดีไซน์หลายรูปแบบอะครับผมก็ลองเข้าไปดูกันนะครับ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่มีตั้งแต่ สามจุดห้า ฟุต ห้า ฟุต หก ฟุตมีหมดเลยนะครับร้านนี้รับออกแบบรับอะไรหมดเลยนะครับคือปรึกษาได้เลยเต็มที่ก็ลองเข้าไปชมดูนะครับราคาไม่แพงนะครับที่อื่นก็จะราคาประมาณ ที่พี่ดูนะครับทรงนี้ขนาดแบบนี้นะครับเท่านี้เลยก็ สองหมื่น กว่าบาทถูกสุด มาเจอสยามดีเฟอร์นิเจอร์นี่ครับวัสดุดี แข็งแรงและข้อสำคัญไม่โยกด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ครับผม เนื้อไม้นี่เนื้อไม้แท้เลยนะครับที่เขาทำให้แข็งแรงเลยคือใช้กันไปยาวๆเลยครับผม นอนกันไปแบบสบายๆ นี่นะครับขึ้นก็สบายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับที่พี่นอน อันนี้ค่อนข้างรกนิดนึงนะครับไม่ได้จัด เปิดมาก็สามารถเก็บของพวกกระจุกกระจิกได้นะครับผม ของโชว์ของประดับถ้าเรามีโชว์แล้วก็มา เก็บไว้ข้างใต้นี้นะครับก็จะเป็น ข้างหน้าจะเป็นกระจกตรงนี้ก็จะเป็นคานนะครับวางของได้นิดหน่อย ประมาณนี้พี่จะขึ้นไปดูข้างบน ตัวอย่างนี้จะสูงขึ้นมาถึงจนถึงขอบนี้นะครับร้อยแปดสิบนะครับ ห้องพี่นะครับสูงจนถึงขอบเพดานนี่สูงที่สองร้อยสี่สิบเซนเองนะครับ นี่นิ้วเรามองวันวิวนี้เลยครับ วิวด้านบนนะครับอากาศข้างบนค่อนข้างสะดวกสบายนะครับถ่ายเทสะดวกนะครับ เปิดพัดลมช่วยบวกกับแอร์นี่เย็นมากนะครับ นี่อันนี้ก็ของเล่นนะครับสำหรับตอนกลางคืนปิดไฟแล้วมันมืดมากนะครับเราจะประหยัดไฟนะครับเราจะไม่ใช้ไฟอันนี้เราก็จะใช้ตัวนี้ครับ นี่อันนี้พี่ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับราคาเก้าสิบเก้าบาทใช้ดีนะครับสวยด้วย ก็จะวางไว้ประมาณนี้นะครับ ห้องมันจะได้ไม่มืดมากนะครับ จากนั้นบริเวณหัวเตียงของเรานะครับ ก็จะมีนี่ ของประดับตกแต่งนิดน้อยๆนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้ก็คือโคมไฟนะครับ อันนี้ก็สั่งมาจากอีเกียนะครับลดราคา ร้อยกว่าบาทเหมือนกันครับผม น่าจะร้อยสามสิบห้าบาท เวลามันมืดๆมากๆตอนกลางคืน เราตื่นขึ้นมาจะไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างงี้ก็ สามารถเปิดได้นะครับ โอ้ นี่ครับผมสว่างอยู่นะครับ นี่สว่างอยู่นะฮะ หัวเตียงพี่ก็ได้ติดไฟกระพริบไว้นะครับ มันก็จะพริบไปถึงข้างล่างนะครับ สวยงามมาก คนถามว่าข้างบนนอนสบายไหม หัวติดพื้นไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับผม อันนี้เพดานนะครับ อันนี้หัวพี่นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ นี่นั่งเลยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สะดวกสบายนะครับ นั่งสบายอยู่นะครับ นี่ ก็ สบายอยู่นะครับ ชิวๆเลยนะครับผม ห้องขนาด สองร้อยสี่สิบ เซนนี่คือไม่ต้องก้มหัวแบบนี้นะครับ บางคนคิดว่าอุ๊ย พี่เตียงสูงขนาดนี้เดี๋ยวเวลาอยู่ข้างบนนี่ต้องก้มหัวหรือเปล่า ไม่ต้องก้มนะครับ สบายมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันดีกว่านะครับ จะเป็นบรรยากาศข้างล่างนะครับ ถ้าเรานอนเราก็จะเห็นอย่างนี้ครับผม ไฟกระพริบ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 ระยิบระยับนะครับ ก็สร้างบรรยากาศกับการนอนเข้าไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ช่วงนี้อยู่บ้านนะครับ กักตัว ก็ต้องทำอะไรที่มันมีความสุขนะครับผม ดีที่สุดก็คือการอยู่บ้านนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็ขอจบการรีวิว การรีโนเวทบ้านไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่ครับผมห้องของพี่รัตน์นะครับ ใครสนใจก็สามารถนำไปเป็นไอเดียได้นะครับ